Spacebar Money Financial Deep Dive จะพาไปเจาะลึกงบการเงินของหุ้นสุกี้หมื่นล้าน MK Restaurant งบดุลจะแข็งแกร่งแค่ไหนท่ามกลางสมรภูมิการแข่งขันที่ดุเดือดเลือดพล่านแบบนี้กีตาร์จะไปเจาะลึกให้ฟัง เริ่มดูที่ผลประกอบการก่อนเลยนะคะ ตัวเลข ออกมาขาดทุนในช่วงของไตรมาสที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าการแข่งขันใน สงครามธุรกิจสุกี้นั้นรุนแรงมาก มีแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมาที่เป็นผู้ท้าชิงกับ MK โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุกี้ตี๋น้อยนะคะ ที่ขณะนี้เราก็เห็นว่าเขาทำโปรโมชั่นแข่งขันกันอย่างเต็มที่นะคะ ตัวของกำไรหรือว่าตัวของ Margin นั้นก็ค่อนข้างจะย่อลงมาทีเดียวนะคะ ตัวของขาดทุนสุทธินั้นอยู่ที่ประมาณ 127 ล้าน อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าการแข่งขันมันรุนแรงมาก แม้ว่ารายได้จะเติบโตดี แต่ว่าตัวเลขก็ยังขาดทุน ทีนี้ลองดูความเข้มแข็งผ่านทาง สินทรัพย์เทียบกับหนี้สินนะคะ โดยรวมๆแล้วสินทรัพย์ยังมากกว่าหนี้ แต่ถ้าเราเจาะลงไปดูส่วนที่เป็นหนี้สินต่อทุนนะคะ ที่เป็นตัวชี้วัดความแข็งแรง เรื่องของการบริหารจัดการหนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ หนี้สินของ MK 15,124 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ 5,308 ล้าน ก็คำนวณออกมาเป็น DE 2.8 เท่านะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ถือว่าสูงมากนะคะ เกิน 1 ถือว่าสูงแล้ว เกิน 2 สูงมากนะคะ อันนี้ใกล้ๆ 3 เท่าด้วยซ้ำไป ก็ถือว่าเขามีการกู้ยืมเพื่อมาลงทุนค่อนข้างจะสูงนะคะ ไปดูอีกจุดหนึ่งที่กลายเป็นจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือ current ratio นะคะ ก็เป็นการประเมินสภาพคล่อง ตัวเลขของสินทรัพย์หมุนเวียน 4,358 ล้าน หนี้สินหมุนเวียน 5,541 ล้านนะคะ คำนวณออกมา 0.8 เท่า ตัวเลขสภาพคล่องถือว่าต่ำมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาถ้าเกิดจะต้องใช้หนี้ในระยะสั้น ทีนี้ลองดูส่วนที่อาจจะเป็นข้อดีในฝั่งของงบการเงินนะคะ ถ้าไปดูตรงสินทรัพย์เนี่ย ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนสูงถึงประมาณ 16,000 ล้าน สินทรัพย์ ที่เป็นหนี้สินที่ไม่หมุนเวียนนั้นก็อยู่ประมาณ 9,583 ล้านนะคะ ดังนั้นส่วนที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมีอยู่ประมาณใกล้ๆ 80% ก็ถือว่า MK เขาอาจจะลงทุนกับธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ให้ผลตอบแทนระยะยาวนะคะ แต่ว่าส่วนที่ถ้าจะลงทุนตอนนี้นะคะ ชัดเจนว่าการแข่งขันสูงมากทำให้ผลประกอบการขาดทุน ตัวเลขของการลงทุนสูงมากก็ถึงขั้น DE พุ่งไปถึงประมาณเกือบๆ 3 เท่า สภาพคล่องค่อนข้างต่ำนะคะ ใครจะลงทุนก็ต้องคิดให้หนัก เพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นปัจจัย 4 ก็จริง คนต้องกินต้องใช้ต้องบริโภคก็จริงนะคะ แต่แข่งขันกันเดือดขนาดนี้กำไรเหลือบางมาก ลงทุนจะคุ้มค่าหรือเปล่า